สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ย.เต้ย'ดินด่วนศรีสะเกษนะ นี่พามาดู น้องส้มครับ คุณส้มสมหวัง ส้มนะเรียกอีไม่ได้ครับไม่เพราะ นี่ก็เป็นฮิตาชิครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ เพิ่งนำเข้ามา เราสั่งนำเข้ามาครับ ฮิตาชิซาซิสครับ หรือ ZX-3 ครับ120นะคันนี้ ใช้เป็นเครื่อง common rail ครับ Isuzu 4JJ ประหยัดครับ เร็วแรงประหยัด รุ่นนี้ประหยัดมากเลย กำลังเป็นที่นิยมในบ้านเราครับ รุ่นนี้กำลังเข้ามาตีตลาดแบบโอ้โหจาละวันเลยครับ สำหรับ แฟนรถนอกนะแฟนรถนอกนี่ก็กำลังมาเยอะแล้วครับ ช่วงนี้แถวนครปฐมสมุทรสาครสุพรรณบุรี ช่วงนี้ครับ รถรุ่นนี้นะกำลังมาแรงเลย รุ่นนี้จะเป็นใบแท็ก50 เซนนะครับ เป็นอาร์มธรรมดา ดู เก่านอกนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับคันนี้ 7,000 กว่าชั่วโมงครับ ราคาเบาๆครับคันนี้1,530,000 บาทครับดูรถที่กำแพงแสนนครปฐมเลยนะ สีเดิมทั้งคันครับ นี่เพิ่งแปะฟิล์มเสร็จนะครับนี่ หมดไป 5,000 กว่าบาทครับค่าฟิล์ม ช่วงลงช่วงล่างเต็มเปี้ย ใช้ยาวๆเลยครับ เสียงเครื่องก็นิ่ม มีดังเฉพาะเสียงบุ้งกีครับ มีสลักหลวมนิดหน่อย ลองเปลี่ยนชิมแล้วก็เปลี่ยนสลักก็หายแล้วครับ หูเหอก็ยังดีครับปุ้งกีหนาทรงสวย ไม่บิดไม่เบี้ยว บอดี้ก็สวยครับ ไม่ผุนะครับ ภายในก็ครบเต็มสะอาดสะอ้าน ไม่แตกไม่หัก ดูระบบครับดูความคล่องตัวของเขารุ่นนี้นี่ จุดขายของเขาคือไวประหยัดครับ เร็วแรงประหยัดจุดขายของเขา control เบานิ่ม ตามสไตล์ของฮิตาชิครับ รุ่นนี้ถ้าเป็น รถไทยจะไม่มีนะครับมีแต่เป็นสเปคนอกมีแต่รถนอกหมดเลยขีด3รถไทยก็จะมี ZX-1 ครับ เวอร์ชัน1แล้วก็เป็นเวอร์ชัน2ที่เป็นหัวดำแล้วก็เป็น 5G เลยครับ นี่ดูมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ลงตัวเดินก็แรงครับนิ่ม ระบบครบครับไฟฟ้าครบหมดทุกจุด ใช้ได้ทุกโหมด คนขับก็ยังไม่คล่องครับคนขับเพิ่งหัดขับครับ เพิ่งหัดขับสีส้มครับปกติขับแต่สีเหลือง ยังไม่เข้ามือ คนขับไปขับไม่นิ่มเลย ต้องเอ็ดหน่อยละ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0611234230 เลยนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ จับดมได้ครับ พูดไทยยังไม่ชัดนะ กำลังเป็นที่นิยมเลยครับรุ่นนี้ เอวแน่นครับ ระบบเต็ม ช่วงล่างก็แน่น เต็ม ดูตัวเดินแรงนะครับ บิดตัวสบายครับ ฉีกตัวเดินได้สบาย สีตูดมีถลอกนะ เพราะว่าเป็นสีเดิมครับ สีส้มกับแดดนี่เข้ากันจริงๆเลย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0611234230 นะครับ มุมนี้อาจจะเห็นรีวิวหลายๆคันแล้วนะครับ ที่กำแพงแสนมีที่เดียวครับ มุมนี้ เสียงเครื่องนี้เงียบมากครับ เป็นเครื่อง Isuzu 4JJ นะครับ ให้ดูเฟรมครับ สีนี้เดิมๆเลย เฟรมนี้แน่นนะครับ หนาไม่มีสนิมเลย โซ่นี่ลิงก์ยังหนาเลยครับ ภาษาญี่ปุ่นยังติดอยู่เลยครับ พูดไทยยังไม่ชัดนะครับ ดูปั๊มครับ แห้งเก๊ก เดิมๆไม่เคยแกะ รถนอกต้องอย่างนี้ครับ ต้องดูเดิมๆก่อนครับ ค่อยสั่งทำอย่างอื่น ถ้าเกิดทำสีจอดไว้รอนะเตรียมตัวเลยครับ ถ้าเป็นรถนอก ของดีของสวยนี่ต้องให้ดูเดิมๆก่อนครับ ค่อยสั่งทำ ตัวนี้มีโซลินอยด์ควบคุมก็2ตัวเหมือนกันครับ2หรือ3วะ ตัวนี้โซลินอยด์1 2แล้วก็มีปลั๊กเซนเซอร์ เป็น high sensor หรือเปล่าคุมอีก2ปั๊มฮิตาชิเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่ ปิดง่ายไม่เสียทรง ดูชุดแผง control ซิ ชุดมอเตอร์สวิงก็สวยครับแห้ง น้ำมันก็ใสครับไม่มีเศษ ถ้ามีเศษเนี่ยก็แสดงว่าชุด ลูกปืนข้างในชุดเฟืองข้างในไม่ค่อยดีแล้วครับ ถ้าไม่มีแสง นี่ครับ ฝากระโปรงก็ไม่ผุ ยังสวย นี่ครับเป็นเครื่อง Isuzu D-Max 4JJ1 ครับ รุ่นนี้เครื่องรุ่นนี้จะอยู่ใน ตอนนี้ตามที่รู้ๆก็มี Mark 10ครับที่เป็น130-10แล้วก็ มี Sumitomo F5 F6 แล้วก็มีฮิตาชิ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นซานี่หรือเปล่า เครื่องก็สวยครับแห้ง เกาญี่ปุ่นแท้ๆครับคันนี้ดูหัวเก๋งไม่มีสนิมเลยนะครับ บูมอาร์มก็ไม่มีแตกร้าวเลยนะ สวยจริงๆสี สีส้มกับแดดนี่เข้ากันจริงๆซีลกระบอกไม่เคยเปลี่ยนนะครับเดิมๆให้ดูฝั่งนี้บ้างครับ ดูซีลกระบอก รถนอกต้องดูเดิมๆครับ ถ้าดูไม่เดิมไม่ใช่รถนอก ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเก๋งครับ ลืมบอกไปครับรุ่นนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหลังนี้จะเปิดนะต่อเมื่อเวลาเราแตะ control นะ นะครับพื้นปุ้งกีก็ยังหนาครับ หลังยังหนาแผ่นหน้าก็ยังหนา นี่ครับ เลขที่3สวยจริงๆสวยจริงๆอยากมีเงินนำเขาดี โอ้มีปั๊มสับ control ด้วยครับ ตามสไตล์รถนอก เดี๋ยว มีกี่แบบ มีอยู่4แบบ ตัวนี้ก็เป็นสวิงหน้าหลัง ตัวนี้ นี่เป็น control โกเบรุ่นเก่าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจที่ว่าสวิง ฝั่งสวิงกับฝั่ง arm จะย้ายมาอยู่ control ฝั่งขวา แต่ตัวนี้เป็นสากลครับเป็น iOS มอเตอร์สับเป็นของ KPM ของเหมือนของโกเบเลยครับ สายก็ยังเป็นสายแท้ทุกเส้นนะ มี สติกเกอร์แปะทุกเส้นสาย ดูภายในครับ โอ้แต่ภายในเขาหรูหรามาก จุดขายของเขาเลยครับฮิตาชินี่ภายในสวยมากนะ ฮิตาชินี่ผมชอบภายในของเขา ดูสวยครับสะอาด เบาะไม่ขาด มีหุ้มใหม่ตัวนี้ ประตูปิดง่ายครับแอร์ ออโต้ วิทยุ อยู่ครบครับโหมดฮิตาชิลูกเล่นจะไม่ค่อยเยอะเหมือนค่ายอื่นนะครับ นี่มี E มี P มี HP สูงสุดครับ ก็เป็นออโต้ คันเร่งตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งของเขา ตัวนี้ก็เป็นตัวเดินเตากระต่าย นี่ก็เป็นไฟ เปิดไฟที่ปัดน้ำฝน ลูกเล่นเขาจะไม่เยอะครับ ไหนดูชุดหน้าจอ ก็ มีกล้องหลังครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือ เราแตะ control นะปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหม กล้องหลังจะขึ้นมาอัตโนมัติ โอ้สุดยอดครับเทคโนโลยีของเขาหรือว่ากดตรงนี้ เป็นตรงนี้เป็นเปิด ไว้ตลอด โอ้สุดยอดสุดยอดหน้าจอเป็นระบบ ดิจิตอลแล้วนะครับไม่ใช่อนาล็อกเหมือนพวกคีย์หนึ่ง ห้องโดยสารก็ ใหญ่ครับกว้าง สบายเลย มุมมองในการขับก็โอเคครับ กว้างดีครับมุมมองในการขับแมคโครนี้ มุมมองในการขับสำคัญนะครับ นี่โดยเฉพาะฝั่งนี้ครับ เวลาเรามองเวลาทำงานเวลาเดินต่างๆต้องโล่งครับไม่โล่งไม่ได้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับคันนี้ control เขานี่เบานะ สุดยอดครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ครับเบอร์ 0611234230 นะครับ ติดต่อมาเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นครับ ฟิล์มนี่เป็นไฮคูลครับตัวแพงเลยนะครับเนี่ย ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0611234230 เลยนะ 1,530,000 บาทครับ เก่านอกแท้ๆครับ จับดมได้ ชั่วโมงก็นี้ครับ 7,600 ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ